งัดกอนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีสองคนกำลังเดินมา ต้องงัดไปซ่อนไว้ก่อนนะคะ ซ่อนไว้ตรงนี้ ซ่อนไว้ตรงนี้ก่อน คนเดินมาไม่เห็น โยนเลย อุ้ย ไส้เดือน เดี๋ยวงัดซากก่อนค่ะ ไส้เดือน นี่ โยนไว้ตรงนั้นน่ะ มองมาแต่ไกล ไม่แน่ใจว่าเป็นก้อนหินหรือว่าเป็นเห็ด นี่ โอ้โห สะอาดมากค่ะ ยังมีอีกนะคะ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นั่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวมาตัดดอกนี้ ยังอยู่ตรงนั้นอีกนะคะ นั่นน่ะ เดี๋ยวเอามีดมา ดีวันนี้คนน้อย โอ้ย ยังดอกอ่อนๆ อยู่เลย เดี๋ยวก่อนนะคะ คงต้องวางโทรศัพท์ละ มันยกมือเดียวไม่ได้ โอ้ย โห หลุดเลย เสียงกบอยู่ในสระ เนี่ย เนี่ยค่ะ กอเบิ่มเลย เนี่ยค่ะ จุดเหลืองๆ เนี่ยคือหนอน โอ้โห นั่นน่ะ โอ้ คิดว่าประมาณ 3 กิโล หนักนะเนี่ยค่ะ ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ สวยด้วยนั่นน่ะ นี่ก็ยังอยู่ นี่ขนาดอยู่ห่างจากทางเดินสองก้าว นี่ก็ยังอยู่ทั้งสองดอก แล้วยังมีฮันนี่มัชรูมยักษ์เกิดมาอีกค่ะ ที่เคยเกิดมาเยอะมาก เคยทำคลิปลงแล้วนะคะ เกิดมาเต็มรอบนี้เลย ฮันนี่มัชรูม ปีนี้เกิดมาแล้วค่ะ ฮันนี่มัชรูมกับเฮนเนี่ย เหมือนเขาเป็นเพื่อนกัน โอ้ย ดีใจ ส่วนตรงนี้ที่ตัดไปวันนั้น นี่ค่ะ เอาเศษไม้กลบไว้ ฮันนี่ยังมาเกิดอยู่ตรงนี้อ่ะ เป็นแบบดอกยักษ์ แก่เต็มที่แล้วนะคะ แล้วถ้าฝนตกเห็ดจะหนัก เพราะปีเนี้ยฝนดีดี โอ้ โอ้ ตัดแบบเนี้ย ไม่มีหนอนนะคะเนี่ย โอ้ แต่หนัก มันหนักน้ำ โอ้ย ยุง ดูสิ ฮันนี่มัชรูม ดอกเบ้อเริ่มเลย นี่ นี่ อันนี้ไว้เป็นเชื้อ ต้องหาใบไม้มากลบค่ะ เพราะมันอยู่ใกล้ทางเดิน โอ้โห สวยมากเลย ดอกใหญ่ด้วย เมื่อกี้นึกได้ลืมโทรศัพท์ งัดเห็ดแม่ไก่แล้วลืม เดินมาก็เจอ เดินมาก็เจอฮันนี่มัชรูมค่ะ เกิดเป็นหย่อมๆ โอ้ เยอะนะเนี่ย ถ้าบานนี้ยิ่งจะมองเห็นชัด แล้วกลุ่มเนี่ย เมื่อกี้ก็เดินมาดู เมื่อกี้ก็เดินมาดู เห็นอยู่ตรงนั้น มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยค่ะ แล้วกลุ่มใหญ่ เดี๋ยวกลุ่มนี้ ขอเก็บเป็นดอกๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าตัดมันก็เสียเวลาเก็บ โอ้ นั่น หลุด นี่ค่ะ ขอเก็บเป็นดอกแบบเนี้ย หู เอาไปนึ่ง นึ่งอร่อยจริงๆ นี่ อยู่ตรงนั้นอีก ไหนล่ะ เมื่อกี้มองเห็น เอ้า มองไม่เห็นแล้ว เห็นแต่ปะการัง เห็ดปะการังนี้ก็อร่อยนะคะ กินได้จริงๆ ไม่เห็นแล้ว ไม่เดินกลับไปหาโทรศัพท์เมื่อกี้นะ ก็ไม่เห็นสองกอเนี้ย ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนก็เก็บ เพราะว่ามันอยู่ติดทางเดินค่ะ ไปกอหนึ่งตรงนี้นะคะ อยู่ติดทางเดิน ดอกอ่อนก็ต้องตัด ที่ตัดไปเนี่ยก็เอาไปให้พี่คนไทยนะคะ นี่ค่ะ แม้กระทั่งตอที่หลินจือเกิดทุกปี แต่ปีนี้มีคนมาแอบเก็บดอกที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม เขามาเก็บไปแล้วค่ะ โอ้ นี่เป็นฮันนี่ดอกใหญ่นะคะ เห็นตอนนี้เห็นอยู่หย่อมเดียว ขอเก็บซะเลย เก็บซะเลยค่ะ นี่ ถ้าโตนี่ดอกเบ้อเริ่มเลย ไม่ว่ากันนะคะ ที่เก็บทีละดอก นั่นน่ะ บางคนชอบกินดอกตุมๆ แบบนี้ นี่ อุ้ย กี่วันเนี่ย 6 วัน มาเจอ เมื่อ 6 วันที่แล้วอ่ะ ไม่มีแม้แต่ดอกเดียวค่ะ พอวันนี้ดูสิเนี่ย นี่กินได้นะคะ อร่อยด้วย ยังไม่เน่าเลย นู่นน่ะ โอ้โห เสียดายจัง แต่ถ้ากินน่ะยังกินได้ แมงหวี่ยังไม่มาตอม โอ้โห นู่น ส่วนอันนั้นแก่มาก อันนั้นกินไม่ได้ค่ะ แสดงว่าจุดทุกจุดที่ฮันนี่เคยเกิดเนี่ย เขาจะเกิด ปีนี้เกิดทุกจุดเลยค่ะ เคยคิดฝันอยากเจอเห็ดกอใหญ่ๆ วันนี้ก็เดินมาเจอค่ะ กอใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ดอกยังอ่อนอยู่เลย จะต้องตัด ตัดแล้วต้องซ่อนไว้ เพราะว่าไม่มีถุงใส่ เราหิ้วไปไม่ไหวด้วยค่ะ โอ้ สวยมากเลยเนี่ย สวยจริงๆ เหยี่ยวก็ร้องลั่นป่าเลยค่ะ เหยี่ยวตัวใหญ่เท่าแม่ไก่เลยนะคะ โอ้ สวยมาก มองมา มองเห็น เห็นกอเนี้ยค่ะ กอใหญ่มาก พูดดังไม่ได้นะคะ ต้องพูดเบาๆ ท่านผู้ชมเร่งเสียงขึ้นนะคะ พูดดังไม่ได้ เพราะว่ากลัวคนจะเห็น จะตัดแล้วก็ซ่อนไว้ค่ะ ซ่อนไว้ เพราะว่าเอาไปไม่ไหวจริงๆ ค่ะ เพราะกอใหญ่มาก คันจะไม่ตัดก็กลัวคนจะมาเห็น เดี๋ยวก่อนนะคะ อยู่บนเนิน เนี่ย เป็นเนินขึ้นตรงนี้ คงได้ยินเสียงเหยี่ยวนะ เหยี่ยวตัวใหญ่ ไม่รู้กอเขาอยู่ตรงไหน ไม่เจอ มันวางโทรศัพท์ยากค่ะ คงต้องงัดละ คงต้องงัดค่ะ โอ้โห กอใหญ่มาก ยกไม่ไหว นู่นนะคะ ยกไม่ขึ้น โอ้โห กอใหญ่มาก ถ้าไม่ตัดเนี่ยจะเน่าเลยนะคะ ตรงนั้นเริ่มเน่าแล้ว คราวนี้ก็จะยกไปซ่อนไว้ ต้องหาที่ซ่อนเพราะมันกอใหญ่ โอ้โห คิดว่า 10 กิโลนะคะ 10 กิโลแน่เลย มันยกไม่ได้ หนัก อุ๊ย ไส้เดือนมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้โห กอใหญ่ หอมจัง ยกไม่ไหวค่ะ หาที่ซ่อนก่อนนะคะ ยกมาซ่อน มาซ่อนไว้ตรงนี้ นี่ คิดว่าคนมองมาไม่เห็น ไม่รู้จะซ่อนไว้ตรงไหนค่ะ เอ๊ะ ซ่อนไว้ตรงซอกนี้ดีกว่า ย้าย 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 ย้ายใหม่ ไม่ใช่กอเล็กๆ นะคะ กอใหญ่มาก แล้วหอมด้วย โอ้ ดูเทียบกับหมาน้อย ย้ายจากตรงนั้น มาซ่อนไว้ตรงนี้ คนมองมาไม่เห็นแน่ค่ะ ไม่เห็นแน่